สามสิ่งที่คุณควรทำทุกเช้าค่ะ เพื่อให้คุณเป็นแม่ที่มีพลังในตัวเองค่ะ มันเป็นสามสิ่งที่แป้นอยากจะแนะนำคุณแม่ทุกท่านนะคะ ให้ทำลองคิดดูสิคะว่าการที่คนเราเนี่ยจะมีพลังที่จะปลดปล่อยในแต่ละวันเนี่ยมันมาจากข้างในหรือข้างนอกตัวเรา มันมาจากข้างในค่ะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยข้างในเราเนี่ยมันฟู มันอิ่ม มันเต็มแล้วเนี่ย มันอยากจะล้น มันอยากจะปลดปล่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิ่งที่แป้งอยากให้แม่ทุกท่านนะคะ ได้ทำตอนเช้าอ่ะ เพื่อให้คุณเนี่ยเป็นแม่ที่มีพลังตัวเองและพร้อมจะปลดปล่อยพลังงานดีๆให้กับลูกคุณนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ affirmation ค่ะ แป้งอยากให้คุณเนี่ยพูดคำดีๆกับตัวเองนะคะ ฉันเป็นผู้หญิงที่มีศักยภาพ ฉันเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ ฉันคิดเก่ง ฉันมีไอเดียสร้างสรรค์ ฉันมองหาโอกาสในชีวิต ฉันมองเห็นสิ่งดีๆจากสิ่งรอบตัว หรืออะไรก็ตามที่เป็นคำพูดดีๆที่คุณสามารถพูดกับตัวเองได้นะคะ ลองลิสต์มาค่ะ แล้วก็ทุกเช้าเนี่ยนึกคำพูดพวกนี้แล้วพูดกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมานะคะ ให้เวลาสักห้านาทีกับคำพูดดีๆกับตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่าเฮ้ยข้างในของคุณเนี่ยมันฟูขนาดไหน มันรู้สึกอิ่ม เพราะว่า จิตใต้สำนึกอะมันถูกบอกไปแล้วว่าเฮ้ยฉันมีดีมากมายอยู่นะคะ และข้อสองคือเป็นอยากให้คุณเนี่ยเสพสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีเนี่ยอะไรบ้าง อย่างเช่น หนังสือที่ดี audio book ดีๆนะคะ หรือคอนเทนต์ดีๆจาก YouTube หรืออะไรก็ตามที่มัน ควรค่ากับ ตัวเราอะนะคะ ไม่ใช่ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปดูข่าวฆ่ากัน ดูข่าวรถชน ดูข่าวโอ้ที่มัน ไม่สร้างสรรค์อะที่มันทำให้รบกวนจิตใจเราอะซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้อะเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราพักได้นะคะ เราจะมีพื้นที่ของสมองเนี่ยที่จะเสพสิ่งดีๆ แล้วก็บันทึกสิ่งดีๆมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออยากให้เลือกสื่อที่เสพในทุกๆเช้านะคะ อ่านหนังสือดีๆนะคะ วันละหนึ่งบทก็ยังดีนะคะ ข้อสามนั่งสมาธิ อยากให้นั่งสมาธิสักวันละห้านาทีสิบนาทีค่ะ การนั่งสมาธิเนี่ยเอ่อ นั่งเพื่ออะไร นั่งเพื่อให้เรามีสติอยู่กับตัวเองอะนะคะ จะบอกว่าเราเนี่ยพอเราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันมีปัจจัยจากภายนอกเนี่ยเข้ามา impact เราค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ฝึกกับการที่เราอยู่กับตัวเองเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย หลุดง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย weak อ่อนแอ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอะฝึกสติด้วยการนั่งสมาธินะคะ คุณไม่ต้องนั่งทางการแบบแบบที่ วัดเขาทำนะคะ ก็คือนั่งสมาธิแล้วก็ฝึกดูลมห หายใจของเราเข้าออกเข้าออกแค่นี้เวลาที่คิดไปเรื่องอื่นก็พยายามเอาตัวเองกลับมาเรื่องเดิมเอากลับมาดูลมหายใจของตัวเองเหมือนเดิม เอาแค่ห้านาทีนะคะแป้นใช้ตั้งเวลามือถือนี่แหละแล้วก็ห้านาทีพอแค่นี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยฝึกเรื่องการมีสติอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็สามข้อนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นแม่ที่มีพลังในแต่ละวันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้นฝากไว้ค่ะสามสิ่งที่ทำให้แม่มีพลัง ในทุกๆเช้านะคะข้อแรกก็คือการใช้คำพูดดีๆกับตัวเองสองเสพสิ่งดีๆสามลองนั่งสมาธิดูค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ